กลับมาแล้วครับ ขบวน ห้าหกศูนย์ นะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหัน หนึ่งทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีนะ ห้าหกศูนย์ กลับแล้วนะ ตองห้าเพิ่งไปนะ <laughs> น่าจะสวนกันที่บ้านไผ่นะ ห้าหกศูนย์ กับตองห้านะฮะ เมื่อเช้าตอนทำห้าห้าเก้าไปก็ น่าจะแซงกันช่วงท่าพระมั้งบ้านแฮดนะ อ่า ผ่านบ้านหันไปแล้วนะครับ นี่ฮะสาเหตุที่ไม่ค่อยจะมาถ่ายบ้านหัน เพราะว่าบ้านหันไม่ค่อยเปิดไฟนะ <laughs> มันมืดนะ <laughs> ส่วนมากก็จะไปแต่บ้านแฮดนะฮะ ช่วงกลางคืนนะ